สวัสดีพี่เพื่อนๆครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี พิเศษนะครับ อี พี ที่สองร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละสองร้อยบาททุกรายการนะครับ รายการละสองร้อยบาททุกรายการเลยนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จวัด บางขุนพรหมนะครับ พิมพ์อกคุดเสียนบาทนะครับนี่ครับ สมเด็จบางขุนพรหมนะครับหมายเลขหนึ่งนะครับ หมายเลขสองนะครับเป็นสมเด็จเก่านะครับ เป็นพิมพ์วัดเกตชโยนะครับ สมเด็จวัดเกตชโยเก่าหมายเลขสองนะครับ หมายเลขสามนะครับเป็นหลวงพ่อโสธรนะครับสองสี่หกศูนย์เนื้อตะกั่วนะครับ สี่หกศูนย์เนื้อตะกั่วนะครับหมายเลขสามนะครับ พร้อมเลี่ยมเก่านะครับเลี่ยมเก่านะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็น พระกิ่งนะครับปวเรศรห้านะครับ เปียกทองนะครับ เป็นพิมพ์แต่งนะครับเปียกทองนะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นเหรียญเจริญพรหลวงพ่อพัดนะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับ เนื้ออันปากก้านะครับเหรียญเจริญพรหลวงพ่อพัดเนื้ออันปากก้านะครับ วัดห้วยด้วนนะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นชินราชนะครับ ชินราชหล่อโบราณนะครับ มีตะไบด้านล่างตะไบหยาบนะครับ หมายเลขหกนะครับ หมายเลขเจ็ดครับ เป็นเหรียญนะครับ เหรียญหลวงพ่อหลุ่นนะครับวัดอัมพวันนะครับ เป็นเหรียญเก่านะครับหูเชื่อมนะครับ เหรียญหลวงพ่อหลุ่นนะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเตียงนะครับ วัดเขารูปช้างนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลขเก้านะครับ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อคูณนะครับเนี่ยฝังพลอยนะครับ สวยนะครับลงยาก็ฝังคล้ายๆเพชรคล้ายพลอยนะครับ มีหมายเลขมีโค้ดนะครับ ปีห้าเจ็ดนะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรนะครับวัดท่าหลวงพิจิตรนะครับ เนื้อทองผสมนะครับ สิบเอ็ดนะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ กำลังโรยแร่นะครับหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ หมายเลขสิบสองนะครับเป็นหลวงปู่ทวดเหมือนกันครับ ก้นอุด คล้ายๆประคำนะครับเนี่ยมีเม็ดกลมๆนะครับเป็นเนื้อว่านนะครับแล้วก็ทาทองนะครับ เป็นรูปหล่อลอยองค์นะครับ สิบสามนะครับเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับ หลังศิวลีนะครับ ปีหนึ่งหกนะครับ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นหลังศิวลีปีหนึ่งหกนะครับ สิบสี่นะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อบุ้ยนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อบุ้ยนะครับ เก่าๆแห้งๆเลยนะครับ ผิวเป็นมุ้งๆเลยนะครับเนี่ยครับตามุ้งเลยนะครับ หมายเลขสิบห้านะครับเป็นเหรียญ หลวงปู่เพิ่มนะวัดกลางบางแก้วปีหนึ่งเจ็ดนะครับ เหรียญหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วปีหนึ่งเจ็ดนะครับ หมายเลขสิบหกนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังนะครับ เหรียญหลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังปีสามห้านะครับ หมายเลขสิบเจ็ดนะครับเป็นพระผงสุพรรณนะครับ เนื้อดินนะครับ หลังมีลายนิ้วมือนะครับหมายเลขสิบเจ็ดนะครับ สิบแปดเป็นปิดตาเนื้อผงเก่านะครับ สนใจขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ สิบเก้านะครับเป็นปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ ยี่สิบนะครับเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเนียมนะครับเป็นพระพุทธนะครับเนื้อตะกั่วนะครับยี่สิบนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ จอบหลวงพ่อเงินนะครับจอบใหญ่นะครับ ยี่สิบสองเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับ จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับ สวยคมนะครับ ยี่สิบสามนะครับเป็นหลวงพ่อปานนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับ ผงนะครับ พิมพ์ทรงครุฑนะครับหลวงพ่อปานนะครับ ยี่สิบสี่ก็เป็นหลวงพ่อปานนะครับพิมพ์ทรงเม่นมังกรนะครับนี่ครับ ยี่สิบห้านะครับเป็นนางพญานะครับ นางพญาเก่านะครับหมายเลขยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบหกครับเป็นหลวงพ่อพรหมนะครับ รูปเหมือนหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ ต่อโค้ดนะครับ ยี่สิบเจ็ดครับเป็นพระพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนนะครับ ยี่สิบแปดนะครับเป็นพระวัดปากน้ำมีเคลือบนะครับ เนี่ยมีเคลือบนะครับ ยี่สิบเก้านะครับเป็นศิวลีนะครับเนื้อดำนะครับหลวงพ่อกวยนะครับ สนใจขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ สามสิบนะครับเป็นศิวลีหล่อนะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ เป็นหลวงพ่อกวยเหมือนกันนะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับนี้นะครับ เก่านะครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้ที่กันนะครับสวัสดีครับ